ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม คือทุกคนเฮ้ยผมเพิ่งรีกระดานรีแบบนี้เลยอ่ะ แล้วผมได้ กบดำ8 ดาว 7 ดาวก็ด้วยดีเลยถือว่าดี แล้วใช้คริสตัลระดับกลางถือว่าดี ก็ไหนๆผมก็ได้แล้วก็ทำคลิปบอกหน่อยว่าอยากให้เข้ามาทุกวันนะครับ เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นกบดำฟรีอ่ะ คือ 1 เดือนนะครับ ผมจะลองคำนวณนะได้กบดำใน 1 เดือนนะครับ เราจะสามารถหาได้จากหอคอย 1 ตัว stage วิ่งอีก 1 ตัว stage วิ่งอันนี้ทุกเดือนน่าจะมาอยู่แล้ว อันนี้ผมเดานะ ถ้าเราขยันอะ stage วิ่งได้แน่ 1 ตัว1ตัวได้แน่อ่ะ2ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ login 30 วัน 1 ตัวอ่ะแล้วก็ต้องตัวเดือนใหม่ใช่ไหมเผื่อบางคนสุ่มได้อีกอ่ะ1ตัวตัวฟรีอะครับที่มันมาให้แล้วก็อัปเกรดเอา ถ้าเป็น collabo มีแน่ เช่นลีลิลูก้าครับ คือเขามันแจกฟรีใช่ไหมเราก็เอามาอัปเกรดให้มันเป็นเมนในนี่ เราก็จะได้กบดำฟรี 4 ตัวแล้ว โอ้โห นึกไม่ออกแล้วแต่ว่าผมเดาให้นะว่า 1 เดือนอ่ะเราจะได้ประมาณ 5 ตัวไว้ทุกคน กบดำอ่ะผมคิดไม่ออกแล้ว <laughs> แต่มันมีวิธีผมจำไม่ได้ลืม <laughs> คือ 1 เดือนเราจะมีได้กบดำประมาณ 5 ตัว แล้วก็เดือนนี้ผมก็โบนัสแล้ว <laughs> ได้มาอีก1รับเลย เคลียร์กระดานใช้กี่คริสตัลระดับสูง เอ้ยระดับกลางกัน ผมมาลองนับดูใช้กี่คริสตัลไอ้นี่กัน ผมมีอยู่ 25,456 นะ คือทุกคนที่ผมเผลอไปกดหยุดอัดคลิป แล้วผมก็ลืมดู <laughs> ผมมีโชคครับที่เจอตารางนี้ แต่ผมไม่มีโชคครับเพราะคริสตัลผมหมดก่อน <laughs> คือผมสรุปให้เลยนะครับว่าการเคลียร์ตาราง 1 ตารางเนี่ย เคลียร์ทั้งหมด 9 ช่องเลยครับ จะใช้ทั้งหมด 50,900 คริสตัลนะครับ ผมจะเรียกเป็นคริสตัลกันแล้วกัน เพราะว่านี่ก็คริสตัลระดับล่าง ระดับกลาง ระดับสูง ก็ไม่เติมคำว่าระดับกันแล้วกันเอ้ย ผมเนาะมีโชคเปิดหาได้ แต่ไม่มีโชคที่จะรับมันนะ <laughs> แต่ผมก็คงไม่รีหรอก เพราะอีก 2-3 วันผมก็คงจะได้ ผมอยากจะย่อยแล้วก็เอามาให้ทุกคนดูนะ แต่ว่าของผมไม่มีอะไรแล้วอะย่อยอะไรไปได้บ้าง <laughs> ไงก็เอามาเป็นว่าผมมาบอกว่าอยากให้ login กันทุกวันครับ แล้วก็ลองมารีกันดูครับ คุณมีโอกาสได้เหมือนผมครับ ทุกคนมีโอกาสที่จะได้ครับ ได้เห็นมันนะครับ แต่จะมีคริสตัลพอเอามันมาไหมอีกเรื่องนึงนะครับ <laughs> โอ้ยผมนี่ <laughs> เหมือนมันมาให้เราแบบหวั่นจิตหวั่นใจโอเคครับทุกคน ผมลองไอ้นี่แล้วย่อยไอ้พวก4 ดาวทิ้งให้หมดเลยดีกว่า เพราะมันได้นี่เหมือนกันเยอะเหมือนกันผมก็มีเยอะอยู่ใช้ได้ ย่อยไปแล้วอ่ะนี่น่าจะได้แล้วก็จะได้นี่เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> ก็ต้องมีอันนี้เยอะพอสมควร ผมทำ1 วันกว่าๆเลยนะโอเคครับ นี่ก็เป็นวิธีหา เดี๋ยวผมลองรีครั้งให้ดู ได้อันนี้ก็เอาก็หวังว่าวิธีที่ผมบอกไปจะช่วยให้ทุกคนเก็บกบดำได้เยอะขึ้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมก็มีกบดำแล้ว กี่ตัววะเนี่ย ชนิดพิเศษ อันนี้เพิ่งได้ใหม่มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัว ผมมี 9 ตัวครับ ก็ถ้าเก็บเต็มผมก็อาจจะทำริวแม็กก็ได้นะ แต่ถ้าได้ตัวที่ดีกว่าริวมาก็จะทำตัวอื่น ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับเจอกันคลิปหน้า หวังว่าวิธีนี้จะช่วยทุกคนให้เก็บกบได้ดีขึ้นนะครับ ขอแค่อดทนครับ ซึ่งผมไม่มีความอดทน <laughs> โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ